เผยหลักฐานใหม่อิมาน เคลิฟนักชกหญิงแกร่งเป็นเพศชาย หลังดราม่าคว้าเหรียญทอง มวยโอลิมปิก 2024 แล้วแบบนี้จะจัดการยังไงกับอิมาน เคลิฟ จ้าฟาไออาอูเดีย นักข่าวฝรั่งเศส ออกมาเปิดเผยผ่านนิตยสารรีดักโดยนำเสนอหลักฐานใหม่ซึ่งเป็นผลการตรวจของอิมาน เคลิฟ นักมวยสากลหญิงชาวแอลจีเรีย ที่เป็นประเด็นดราม่าเรื่องเพศสภาพในโอลิมปิก 2024 ทั้งนี้อิมาน เคลิฟเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2024 รุ่น 66 กิโลกรัมหญิง ที่เอาชนะบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งนักมวยหญิงทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศ ไม่ผ่านการตรวจเพศ จากการแข่งขันมวยสากลชิงแชมป์โลก 2023 สาเหตุเนื่องจากอิมาน เคลิฟไม่ผ่านการทดสอบระดับฮอร์โมนเพศชาย แต่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC อนุญาตให้เธอเข้าร่วมชิงชัยในโอลิมปิก 2024 ได้ เนื่องจากพาสปอร์ตระบุว่าเป็นเพศหญิง แต่ล่าสุดหลักฐานที่จาฟาไออาอูเดียนำมาเปิดเผยระบุว่าอิมาน เคลิฟมีโครโมโซม XY หรือโครโมโซมของผู้ชาย รวมถึงมีอัณฑะภายในมีองคชาตขนาดเล็ก และไม่มีมดลูกด้วย เอกสารดังกล่าวระบุว่าอิมาน เคลิฟได้รับผลกระทบจากภาวะพร่องเอนไซม์ 5 อัลฟารีดักเทสซึ่งเป็นความผิดปกติของพัฒนาการทางเพศที่พบได้ในผู้ชายทางชีววิทยา และเป็นสาเหตุให้เธอถูกแบนจากศึกชิงแชมป์โลก 2023 ของสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติ IBA มาแล้ว แหล่งข่าวระบุว่าข่าวนี้ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง โดย IBA ได้คัดค้านการตัดสินใจของ IOC ที่อนุญาตให้ผู้ชายที่ไม่ผ่านขบวนการทางชีววิทยาชกมวยกับผู้หญิงในปารีส 2024 ในงานแถลงข่าวเมื่อเดือนสิงหาคม IBA ยืนยันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเคลิฟไม่ผ่านการทดสอบโครโมโซมหลายครั้ง แต่ไม่สามารถเปิดเผยผลการทดสอบเหล่านั้น โดยคณะกรรมการโอลิมปิกของแอลจีเรียได้ ซึ่งต้องรอติดตามกันต่อไปว่าอิมาน เคลิฟจะมีหลักฐานมาพิสูจน์ว่าเธอเป็นผู้หญิงจริง ๆ หรือไม่ โดยหลังจากข่าวนี้ออกไป ก็มีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วมีข่าวยืนยันผลตรวจว่าอิมาน เคลิฟเป็นผู้ชาย อิมาน เคลิฟนักชกแอลจีเรีย ก็ได้ดำเนินการทางกฎหมายกับสื่อฝรั่งเศสที่รายงานเกี่ยวกับข้อมูลทางการแพทย์ที่ระบุว่าเธอมีผลตรวจเพศเป็นชายไม่ใช่ผู้หญิง ความคิดเห็นนี้บอกว่าเธอต้องเข้าใจนะว่าการมีธรรมชาติที่ได้เปรียบกว่า ไม่ยุติธรรมกับคู่ต่อสู้ แข่งกีฬาแล้วได้อะไร นอกจากชัยชนะแบบที่สังคมส่วนใหญ่เขาสงสัย ถ้าสมาคมกีฬาสากลไม่แคร์กับเรื่องพวกนี้ คงมีการสรรหานักกีฬาแบบนี้มาลงแข่งขันกันอย่างเอิกเกริก วันหนึ่งคุณค่าของกีฬาที่ต้องเสริมสร้างจิตวิญญาณของนักกีฬาจะไม่เหลือเอาไว้ให้ชื่นชม ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะจารึกตลอดไป เรื่องความเท่าเทียม กีฬามวยสากลหญิงแห่งโอลิมปิกครับ ถ้ามีจิตสำนึกและน้ำใจนักกีฬาจะต้องไม่ภูมิใจกับรางวัลที่ได้มาแบบไม่สมศักดิ์ศรีแบบนี้นะ เอาชนะคนที่กำลังด้อยกว่าตัวเอง แบบที่เรารู้อยู่แก่ใจ มันน่าภูมิใจเหรอ เอาตัวเองซึ่งผิดปกติแบบได้เปรียบไปลงแข่งท่ามกลางคนปกติที่เขาเสียเปรียบ รู้ทั้งรู้ น้ำใจนักกีฬายังไม่มี จะมาขอเป็นนักกีฬาได้ยังไง มันก็เหมือนการชนะด้วยการโกง นักกีฬาอาชีพต่างจากคนเล่นกีฬาออกกำลังทั่วไป ตรงที่เขาถูกพร่ำสอนมาเรื่องน้ำใจนักกีฬา จนมันต้องเข้าไปอยู่ในจิตสำนึกแล้ว แต่คุณไม่มี รางวัลที่ได้มามันเลยไม่สง่างาม ไม่ภูมิใจเลยสักนิด น่าอับอายมากกว่า คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ